สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Gee Money and More Channel นะคะ ช่องที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครการเงินก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณค่ะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องของว่ากี๋ทำอะไรอยู่ที่นี่นะคะ ที่สิงคโปร์ เพราะว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะตามอยู่ แล้วก็บางคนก็มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าแบบกี๋มาทำอะไรที่นี่นะคะ แล้ววันนี้กี๋ก็เลยอ่ะ อี พี หนึ่งนะคะ จะมาเล่าให้ฟังถึงกับงานของกี๋นะคะ ว่าที่นี่กี๋ทำอะไรอยู่ งานที่กี๋ทำอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ ที่สิงคโปร์ก็คืองาน Wealth Advisor นั่นเองค่ะ หรือว่ามีอีกชื่อเรียกหนึ่งนะคะว่า Client Advisor ซึ่งงาน Wealth Advisor นะคะ ก็คือตรงตัวเลยว่าคำว่า Wealth ก็คือเป็นเรื่องของความมั่งคั่ง และ Advisor นะคะ ก็เป็นเรื่องของคำแนะนำ ก็คือกี๋เป็นผู้แนะนำนะคะ ในการวางแผนการเงินและการลงทุนต่างๆนะคะ ให้กับลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าของกีก็จะเป็นลูกค้าคนไทยแหละที่สนใจนะคะนำเงินออกมาลงทุนที่ต่างประเทศที่ประเทศสิงคโปร์เพราะว่าปัจจุบันนี้แบงก์ชาติก็คืออนุญาตให้คนไทยนะคะ สามารถเอาเงินมาลงทุนที่ต่างประเทศได้แล้วอ่ะแล้วก็หลักๆคือกีอยู่ที่นี่นะคะ ก็อันนี้เป็นปีที่ห้าแล้ว นานเนาะนานมากค่ะ ก็คือติดเกาะแล้วก็ปีนี้จริงๆ ปีที่ผ่านมาไม่ได้บินเลย ด้วยงานปกติจริงๆกีจะแบบบินกลับไทยตลอดนะคะ ทุกเดือนเพื่อที่ว่าแบบไปพบลูกค้าอัปเดตการลงทุนต่างๆนะคะนำเสนอการลงทุน แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้บิน แล้วก็สถานการณ์หลักๆที่นี่นะคะ ก็คือว่าแบบ work from home ก็คือกีจะ work from home ประมาณ อาทิตย์ละ สองถึงสาม วันนะคะ ก็คือจะทำงานอยู่ที่บ้าน และวันนี้นะคะก็ work from home ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงครึ่งซึ่งในทุกๆเช้านะคะของทุกวันเนี่ย ก็คือก็จะมี Market Update ซึ่งเราก็จะแบบทำผ่านไอตัวแบบเอ่อ Microsoft Teams อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือมันค่อนข้างสำคัญเหมือนกันสำหรับงาน Wealth Advisor นะคะ เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นผู้แนะนำในการลงทุนอะไรเงี้ย เราก็จะต้องมีแบบความรู้นะคะ แล้วก็ทันเหตุการณ์ตลอดเวลานะคะ เป็นการอัปเดตเพื่อที่จะมีพื้นฐานที่ดีในการแนะนำการลงทุนให้กับลูกค้าอะ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของเนื้องานนะคะ จริงๆก็คือจะเล่าให้ฟังว่าส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้าของกีเนี่ยจะเป็นนักธุรกิจนะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการที่ค่อนข้าง success ในการทำกิจการนะคะของเขาเหล่านั้นแล้ว หรือว่าอาจจะเป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะ ซึ่งมีเงินเก็บพอประมาณหนึ่งนะคะ ที่จะสามารถกระจายแล้วก็นำมาลงทุนที่ต่างประเทศได้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่ลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปว่าเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมลูกค้าบางท่านก็อาจจะไม่มีเวลาในการที่จะเข้ามาดูในส่วนของการวางแผนการเงินการลงทุนนะตรงนี้ หรือว่าบางท่านอาจจะแบบมีเวลาแต่ว่าก็อาจจะไม่ถนัด เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าอย่างเราทำธุรกิจนักธุรกิจบางท่านเก่งมากในด้านของธุรกิจของตัวเอง แต่ว่าถ้ามาถึงเรื่องการลงทุนอย่างเงี้ยก็คืออาจจะยังไม่ได้มีความรู้เท่าไหร่ดังนั้นจึงต้องการผู้เชี่ยวชาญที่จะเข้ามาแนะนำนะคะในการวางแผนการเงินการลงทุนเพื่อ ให้ลูกค้าเหล่านั้นประสบความสำเร็จ achieve อันนี้คือแบบที่หนึ่ง หรือว่าแบบที่สองคือลูกค้าบางท่านนะคะ มีเวลามีความรู้ แต่ว่าสาเหตุที่เลือกที่จะมาลงทุนต่างประเทศเนี่ย เพราะว่า product การลงทุนของต่างประเทศค่ะกีต้องบอกว่ามันแบบค่อนข้างหลากหลาย advance มากนะคะ กว่าที่ไทย เพราะว่าต้องบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็น financial hub ของเอเชียใช่ไหม เพราะฉะนั้น product ทุกอย่างเนี่ยหลากหลาย แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนนะคะ ที่เนี่ยจะไม่มีไทยบาทแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบการลงทุนในรูปของสกุลเงินต่างประเทศ ยู เอส Euro Aussie อะไรเงี้ยได้หมดเลย ซึ่งลูกค้าเหล่านั้นนะคะ อาจจะมองว่าด้วยความที่ประเทศไทยค่อนข้างจำกัด แล้วก็สินทรัพย์การลงทุนอะไรเงี้ยมันค่อนข้างมีจำกัด ก็คือบางคนก็อยากจะออกมาลงทุนต่างประเทศ เพื่อที่จะหา Product ที่อาจจะ searching for yield ได้ yield เยอะขึ้น ได้ผลตอบแทนเยอะขึ้น หรือว่าตอบโจทย์ของตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็คือลูกค้าหลักๆเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ ซึ่งสำหรับในตัวกีเองด้วยความที่เป็น Wealth Advisor สิ่งที่กีมองคือเราจะทำยังไงที่จะ add value ให้กับลูกค้าเหล่านี้ได้นะคะ กับเงินของเขา ซึ่งส่วนตัวกีมองว่าแบบในการลงทุนทุกประเภทอะมันไม่มีการลงทุนไหนที่มันจะเราจะเรียกได้ว่าดีที่สุด แต่ว่ามันจะมีแต่ว่าการลงทุนไหนที่มันเหมาะที่สุดสำหรับลูกค้าแต่ละคน เพราะแต่ละคนมีความต้องการที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นแบบรับความเสี่ยงได้แตกต่างกัน ช่วงอายุแตกต่างกัน เงินแตกต่างกัน หรือว่าระยะเวลาที่สามารถลงทุนได้เนี่ยแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นค่ะถ้าเราสามารถหาสินค้าหา Product นะคะที่เหมาะกับความต้องการของลูกค้าแต่ละคนได้ อันนี้คือ character ของ Good Banker ที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่กีตั้งใจทำมาตลอดอ่ะอันนี้เป็นส่วนของเรื่องของตัวเนื้องานนะคะ ซึ่งงานคร่าวๆของกีอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถ้ามาถึงแบบเอ่อวันในแต่ละวันนะคะ ก็คือกีก็จะเนี่ยค่ะนั่งทำงานนะคะ หน้าคอมแล้วก็กินอยู่อะไรก็ในนี้เลย บางวันก็มีคุกบ้างนะคะ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยคือกาแฟ วันนี้ก็แบบมีเอ่อเครื่องทำกาแฟนะคะ ที่ทำมือที่อยากจะมาอวดเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านี่เลยนะคะ ก็ work from home อันเนี้ย work มากสำหรับใครที่ถ้าเกิดว่าสมมติ work from home นะคะเราชอบกินกาแฟลองมาดูกันนะคะ ซึ่งปกติต้องบอกว่าจริงๆอะถ้าเราไม่ได้ work from home กีก็จะไปซื้อกาแฟกินข้างนอกใช่ไหมคะ แต่ทุกวันนี้พอเริ่ม work from home แล้วก็คิดว่าแบบเออชอบกินกาแฟแล้วขี้เกียจสั่งไอ้ Food Panda หรือว่าสั่ง Starbucks อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันแพง แล้วก็อยากกินกาแฟที่มันดีๆ ตอนนี้กีก็เลยแบบกลับไทยไปรอบล่าสุดนะคะ ไปซื้อของมาทำค่ะ จริงๆเดี๋ยววันนี้ก็อาจจะมีทำกาแฟนะคะดริปให้เพื่อนๆได้ชมกันนิดนึง ทำไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ อันนี้คือห้องของกีเองนะ โอเคแสงได้ละ นี่นะคะ ต้องบอกว่าอันนี้กีก็ไปซื้อกาแฟมาจากร้าน ลูก้านะคะ ลูก้าอยู่ที่ทองหล่อ อืม นะคะชีวิตของ banker work from home ก็จะประมาณนี้ อะไรประหยัดได้เราก็ประหยัดนะคะ เพราะว่าต้องบอกค่ะว่าที่เนี่ยค่าครองชีพค่อนข้างสูง สูงมากๆ ถ้าเกิดว่าใครได้มาสิงคโปร์นะคะ จะรู้ พยายามย่อให้หน้าไม่ตกขอบ ค่าครองชีพสูงมาก อุ้ย แล้วก็ค่ากาแฟถ้าเราอยากอยากดื่มกาแฟดีๆอะไรเงี้ยค่ะ มันก็แบบแก้วละหลายตังค์อยู่ แล้วกีเป็นคนติดกาแฟมาก คือดื่มแก้วเดียวก็ไม่พออ่ะ ก็เลยอ่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาคุยไปด้วยทำไปด้วยกันดีกว่า เพราะว่ามีคนแซวเยอะว่าแบบกีพูดเก่งมากหน้ากล้อง แต่จริงค่ะเก่งนะคะ ก็ตรงตรงนี้พยายามแก้ไขอยู่ อ่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเมล็ดกาแฟคั่ว ซึ่งหอมมากเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องมีคือง่ายๆเลยค่ะ เราไปซื้อนี่นะคะ เป็น grinder ที่เป็นแบบอย่างเงี้ยนะคะ grinder ที่บดกาแฟ แล้วก็ซื้อแบบไอตัวเนี่ยที่ drip นะคะ แล้วกีก็จะมีเป็น เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ แล้วก็นี่นะคะ ตัวกรองกาแฟแบบนี้ ซึ่งที่ไทยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยซื้อมาแบบ มีตัวเนี้ยแพงสุดประมาณพันกว่าบาทนะคะ โอเค หลักการง่ายมากเลยค่ะ พอเราใส่กาแฟนี้เข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ตวงให้ได้ประมาณหนึ่ง แล้วก็แบบเทลงไปในนี้ แล้วกี่ชอบมากมันแบบเหมือนถ้าเราทำกาแฟกินเองเนี้ย มันมีความหอมของกาแฟออกมาเยอะมาก กีก็ชอบเนี่ยนั่งทำอย่างเงี้ยนะคะ ทุกเช้าอยากดื่มก็แบบปั่นๆกินนะคะ ตรงนี้เราก็เริ่มหมุนหมุนกาแฟได้เลยอ่ะโอเค แล้วตอนนี้นะคะก็ปั่นเสร็จแล้วก็จะได้มาเป็นกาแฟแบบผงอย่างนี้เลยอ่ะวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาทำกาแฟไปคุยไป ถ้าเกิดว่าใครชอบทานกาแฟลองดูนะคะ ว่าแบบการซื้ออุปกรณ์เครื่องมือมาเองเนี่ยไม่ได้ยากเลย อันนี้นะคะกีก็จะเทอันนี้ลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอาน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ต้องมีการน้ำร้อนอย่างนี้ เพื่อมาทำดริปนะคะ อันนี้ขออนุญาตยืน คือในการทำอะค่ะ ที่ไปดูที่ร้านมานะคะ เขาบอกว่าจะต้องทำให้มันวนเป็นแบบก้นหอยนะคะ เนี่ยราดลงไปในกาแฟ ค่อยๆนะคะ แบบให้น้ำมันค่อยๆแบบ อืม นะคะ นะคะ นี่ก็คือจะเป็นแบบดริปออกมาแล้ว ก็ค่อยๆให้มันไหลลงไป โอเค อ่ะ นอกเรื่องกันเยอะเลยนะคะ เรามาคุยกันถึงต่อถึงเรื่องแบงค์นะคะ ก็คือว่า อ่ะ แล้วถ้าคนที่สนใจอยากมาทำงาน private banker ล่ะ งาน Wealth Advisor นะคะ มีอะไรบ้าง skill อะไรบ้างที่เราจะต้องมี คือหลักๆนะคะสำหรับกี ด้วยประสบการณ์ละกันต้องบอกอย่างนี้ว่ากีคิดว่าหลักๆเนี่ยเราควรที่จะมีสอง skill ด้วยกัน ซึ่งสำคัญมากนะคะ อันเนี้ยหนึ่งคือ soft skill และสองคือ hard skill soft skill นะคะ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ skill การคุยกับคนนะคะ การชอบพบปะผู้คนแล้วก็การเข้าใจผู้คนนะคะ การเข้าอกเข้าใจทำไมเราถึงต้องคุยกับคนได้เข้าใจเขาได้ เพราะว่าลูกค้าของเราอะค่ะหลักๆ ในการที่เราจะวางแผนการเงินการลงทุนให้เนี่ยเราต้องเข้าใจ needs นะคะ ต้องเข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไรจริงๆ เหมือนเราต้องจูนกันติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง soft skill มันมีผลมากนะคะ แล้วก็หลักๆอีกอย่างหนึ่งคือ soft skill เนี่ยมันช่วยเรื่องของว่าแบบมันเป็น competitive advantage ของตัวคุณเองอะค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยต้องบอกว่า อาร์ เอ็ม หรือว่าแบบ Wealth Advisor มีเยอะมาก ลูกค้าคนเดียวมี Wealth Advisor ได้ ห้าถึงสิบ คนเลยแหละ มันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นวันหนึ่งเนี่ย เขาจะเลือกโทรหาใครเป็นคนแรก เกิดอะไรขึ้นคือเหมือน ถ้าเขาอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ หรือว่าแบบเขาจะลงทุนและอะไรเงี้ย คือ ตัวเลือกมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็การแข่งขันเนี่ยมันค่อนข้างสูง การที่จะจะทำให้เราโดดเด่น outstanding กว่าคนอื่นนะคะกีคิดว่า soft skill เนี่ยสำคัญมาก และซึ่งถ้าเกิดว่าสมมุติลูกค้ายกหายกหูหาคุณเป็นคนแรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตาม นั่นถือว่าคุณได้ใจลูกค้าแล้วนะคะ ซึ่งและนั่นนะคะก็คือเป็น character ที่ดีของ Wealth Advisor แหละที่เราควรมีนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของ soft skill แล้วก็อย่างที่สอง hard skill hard skill เนี่ยก็คือเป็น skill ด้านเทคนิค technical เลยว่า เนื่องจากว่าเราแนะนำลูกค้านะคะในการการเงินเกี่ยวกับการวางแผนทางด้านการเงินการลงทุน เราควรจะมีความรู้นะคะ ทุกอย่างในด้านของ hard skill เพื่อที่จะให้เรามีสามารถแนะนำได้บนเหตุผลบนหลักการนะคะ ที่เป็นความเป็นจริง แล้วก็ที่คิดว่ามันจะดีที่สุดสำหรับลูกค้า สิงคโปร์มีให้สอบ license เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวก่อน ตั้งแต่ตอนที่กีเริ่มมาทำงานที่นี่ใหม่ๆอะค่ะ ก็คือแบบ license จะมีทุกด้านเลย เพราะว่าเราแนะนำ Product ทุกอย่างใช่ไหมคะ ทั้งจะมีทั้งการลงทุนประกันชีวิตนะคะ หรือว่าแบบเอ่อ derivative อะไรเงี้ยเพื่อให้ครอบคลุม ซึ่งต้องบอกค่ะว่าในการที่เราต้องมีใบอนุญาตเนี่ยจำเป็นมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการดีลกับเงินก้อนใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นเงินของคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นนะคะในการที่เราจะทำอะไรเนี่ยสำหรับกีแล้วกีคิดว่าการบริหารเงินให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าเปรียบเสมือนคนในครอบครัวของกีเลย คือกีจะทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ดีที่สุดแล้วก็ให้เป็น benefit ของลูกค้ามากที่สุดตรงตามความต้องการมากที่สุดนะคะ อันนี้คือในส่วนของ hard skill ซึ่งถ้าเราเอาทั้งสองอันนี้มารวมกันจริงๆบอกไม่ได้หรอกว่าอันไหน สำคัญกว่าอันไหนนะคะ แต่ถ้าเรามีทั้งสองด้านเนี่ยแหละค่ะคือ good character นะคะของ Wealth Advisor ที่ดี ซึ่งถ้าเกิดว่าบางคนสนใจงานนี้อาจจะต้องลองมองดูตัวเองนะคะ อย่างแรกหรือว่าน้องๆหลายๆคนที่ถ้าเกิดว่าอยากจะมาทำงานนี้นะคะ คือกีคิดว่าหนึ่งคือการที่ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคน outgoing ชอบออกไปพบเจอผู้คนนะคะ แล้วก็ชอบคุยกับคนชอบรู้จักคนใหม่ๆ ชอบ service คนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ งานนี้จะเหมาะมากๆนะคะ แล้วก็สองคือเราต้องมี passion ในด้านการลงทุน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาแนะนำการลงทุนแล้วตัวเราเองเราไม่ลงเลย หรือเราไม่ชอบเลย เราไม่ได้ติดตามข่าวเลย อันนี้ค่ะมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถแบบอยู่ในวงการนี้หรือว่า sustain ได้นานนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายเรากีคิดว่าความสำคัญเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญทั้งคู่เลยแหละ แล้วนี่นะคะได้แล้วกาแฟ ขอจิบแป๊บ วันนี้นะคะฝนตกทั้งวันเลย ต้นไม้ อันนี้เป็นต้นไม้ที่กีเพิ่งซื้อมานะคะ กีชอบมากเลยอะที่แบบให้ห้องเรามีอะไรเขียวๆอะไรเงี้ย อ่ะแล้วก็เดี๋ยวนะมาต่อนอกเรื่องไปเยอะ ต่อว่าจริงๆแล้วอะคนที่อยากมาทำใช่ไหมคะ กีมองว่าข้อดีของงานนี้มันคือเป็นเรื่องของว่าการที่เราพบปะผู้คนเยอะนะคะ ได้เจอคนเยอะๆอย่างเงี้ย ลูกค้าแต่ละท่านนะคะเหมือนแบบโปรไฟล์เนื่องด้วยความที่เป็นนักธุรกิจที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จมาก ดังนั้นการที่เรารู้จักบุคคลเหล่านี้นะคะ หรือได้ฟังมุมมองอะไรหรือบางทีเหมือนลูกค้าบางท่านถ้าเกิดกีมีปัญหาอะไรกีก็โทรไปปรึกษา คือเราเหมือนเราได้รู้จักเพื่อนใหม่พี่ใหม่นะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่แบบมีความรู้มีความสามารถปกติแล้วเราไม่สามารถเข้าถึงคนพวกนี้ได้เลย ซึ่งอันนี้กีคิดว่ามันเป็นข้อดีนะคะของงานนี้ที่กีชอบมาก แล้วก็ข้อดีข้อหนึ่งก็คือมันค่อนข้าง challenge ในหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าในการลงทุนเนี่ยเราเห็นไหมว่าเหตุการณ์มากมายมันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโควิด เดี๋ยวก็ bond yield เดี๋ยวก็ stimulus package อะไรเงี้ยทุกอย่างมันแบบค่อนข้าง active ตลอดเวลา ซึ่งกีเป็นคนแบบไม่ชอบงาน routine จำเจนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่กีชอบ และอย่างสุดท้ายคือสำคัญมากเรื่อง work life balance คือก่อนหน้านี้กีเคยทำงานเป็น analyst ใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่หน้าคอมพิวเตอร์แบบอย่างเช่นเป็นเคยเป็น analyst ของ investment banker มาก่อน แล้วก็คือกีก็นั่งทำงานแบบทำ Excel ทำ pitching ทำสไลด์ทำอะไรเงี้ยนะคะ วันๆก็คืออยู่หน้าคอมทำสัญญาทำอะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่ได้พบเจอผู้คนเลย แล้วซึ่งสุดท้ายกีมาแบบ realize ตัวเองว่าเออกีไม่ชอบทำงานนี้อะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าเราจะชอบตัวเลขชอบการเงิน แต่เราชอบเจอผู้คนด้วยนะคะ กีก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนย้ายสายงานนะคะ ก็ต้องฝากไว้ว่าจริงๆทุกคนนะคะ ก็อยากให้น้องๆนะคะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนเนี่ยได้มาดู อยากให้เรารีบค้นพบค้นหาตัวเองให้เจอนะคะ เจองานที่เรารักและงานงานนั้นเป็นงานที่สามารถทำเงินให้เราได้นะคะ นั่นแหละถือว่าคุณได้ success นะ เพราะว่าอย่างปัจจุบันบางคนแบบเจองานที่รักแต่มันไม่ค่อย make money เท่าไหร่ก็มี หรือว่าบางคนแบบ ได้เงินเยอะมากแต่ไม่ใช่งานที่รัก คือมันต้องมีจุด balance ตรงกลางนะคะ ที่เรียกว่า sweet spot หามันให้เจอ ซึ่งแบบวันนี้นะคะก็จบแล้วค่ะเกี่ยวกับเรื่องของงาน Wealth Advisor นะคะ ที่กีเล่าให้ฟังคร่าวๆ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ หรือว่าสนใจอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วก็ซึ่งสำหรับใครนะคะ ถ้าผ่านมาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe นะคะ กีก็ฝาก subscribe ช่องของ Gee Money and More Channel นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage หรือว่าใครมีคำถามอะไรก็ ไอ จี นะคะ Message มาคุยกันได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็โอเค ถ้าใครชอบ อี พี นี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาเผื่อว่ากีอาจจะทำเป็นแบบเอ่อ one day in life ก็ได้ว่าในวันหนึ่งนะคะ กีทำอะไรบ้าง งานเนี่ยมีแบบเราต้องทำอะไรบ้างสำหรับงานของ Wealth Advisor นะคะสำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะได้รับความรู้แล้วก็ความบันเทิงกันนะคะ ไม่มากก็น้อย แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันนะคะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกๆคนโชคดีในการลงทุนนะคะ บาย